พรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยถึงแม้เป็นแกนนำเนี่ยแต่เสียงไม่มากนะครับ ผมขออนุญาตเรียนสั้นๆนิดหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี140วันนี้นะตัวเลขกลมๆแต่พรรคเพื่อไทยไอ้พรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา
ครับ
พลังประชารัฐเอาเหลือแค่20แล้วพรรคประชาธิปัตย์ถ้าเขารวมเสียงกันจริงๆเนี่ย157คะแนน เขามากกว่าเพื่อไทยนะเขามากกว่าพรรคเพื่อไทยทีนี้การต่อรองวันนี้เนี่ยเขาต่อรองโดยพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้เขาเลยต้องจับมือกันไว้ไง
มา ครับ อืมอืมอืม
เนี่ย ภูมิใจไทยก็ดีรวมไทยสร้างชาติก็ดีวันนี้ยังไม่ชัดนะชาติไทยพัฒนาท่าทางที่จะจับกันไว้นะ
ครับ
ค้านเรื่องนี้เห็นไหม แล้วถ้าเขาไปแพ้กับพลังประชารัฐซึ่งวันนี้ลุงพรรคของลุงป้อมเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องไม่เห็นด้วยมาเติมเต็มละโอ้โหไป135แต้ม แล้วพรรค
คือตอนนี้ เชิญฮะ
แล้วพรรคเพื่อไทยจะไปโหวตผ่านสภาผ่านกฎหมายร่างนี้ได้ยังไง
ครับคือในจังหวะในทางการเมืองเขาเรียกว่าจังหวะช่วงชิงในทางการเมืองเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดนะครับตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชม
ก้าวไกล
ว่าพอจังหวะมันยังไม่เกิดยังไม่มีก็จะทำเป็นคล้ายๆกับอห่อหมกคล้ายๆกับเห็นด้วยมันจะเป็นทรงอย่างนี้มันเหมือนกับสภาที่แล้วท่านผู้ชมจำได้ไหม สภาที่แล้วเนี่ย ตอนที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเสนอร่างกฎหมายกัญชากัญชงเนี่ย โอ้โหตอนต้นสภาเนี่ยนะตอนอายุต้นของสภาเนี่ยปรากฏว่าทุกคนยกมือผ่านวาระหนึ่งกันหมดเลยโอ้ยดีพรบกัญชากัญชง แต่พอปลายสภาเนี่ยปรากฏว่า มีพรรคการเมืองหลายพรรคนะฮะรวมถึงประชาธิปัตย์เลยแหละเอาเอ่ยชื่อก็ได้ เอาไปหักพรรคภูมิใจไทยเลยในไตรมาสสุดท้ายใน2ไตรมาสสุดท้ายก่อนหมดอายุสภา และบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยกัญชาเนี่ยมันทำลายเด็กเยาวชนโอ้โหจะเอาไปเป็นคะแนนตอนเลือกตั้งดังนั้นไอ้ช่วงจังหวะนี้มันอายุสภาเนี่ยมันยังเหลือตั้ง2ปีกว่าดังนั้นเนี่ยการที่จะมาหล่อเร็วเกินไปอย่างที่พี่ศักดาบอกเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่เขาคงมีจังหวะของเขาใช่ไหมครับเลี้ยงลูกไปเพิงพางเต้น footwork ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมในทางการเมืองใช่ไหม
อันนี้ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคุณพัชระครับท่านผู้ฟังครับ เราจะเห็นร่องรอยว่า Entertainment Complex เนี่ยถูกพูดมานานตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาด้วยซ้ำไป แต่ก็ไม่ได้จังหวะเข้าชิงเตะประตูสักทีคลึงบอลอยู่นั่นแหละ แล้วพวกมาผ่านเมื่อวันจันทร์นี้
ครับ
ในขณะที่ผ่านแล้วเนี่ยครึ่งลูกก็ยังไม่เนียนนะเพราะว่า พวกที่รอส่งบอลส่งลูกเนี่ยคือหมายความว่าอุปมาว่าพรรคร่วมเนี่ยก็ยังไม่เห็นชอบยังไม่เห็นด้วยเลย เห็นไหม
ครับ
แต่มันคลึงมานานแล้วไง เขาก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณพัชระว่าแล้ว อไปเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกตั้งถ้าอุปมาเนี่ย2 ปีมันก็อีกหลายนาทีนะก็ต้องยอมให้เขาคลึงบอลไป
ครับ
แต่ถ้าเตะเมื่อไหร่ก็โดดขวางกันเมื่อนั้นน่ะ เพราะมัน
อาอา
แต้มการเมืองด้วย
ครับ
แต้มการเมืองด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาสมมติฐานกันไว้แล้วว่าเขาวางซีนาริโอไว้แล้วเนี่ยพรรคการเมืองบางพรรคอาจจะต้องจับมือกัน
อืม อืม
เพราะว่า คนที่ต่อสู้ทางการเมืองมายาวนานเนี่ยอาวุโสความชราภาพอะไรก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะสู้เด็กๆรุ่นๆเนี่ยไม่ได้ถ้าไม่รวมมือกัน
ครับ ครับ
เป็นร่องรอยอยู่อันหนึ่ง ทีนี้ประเด็นอย่างนี้ครับ คล้ายๆกับกัญชาในมุมมอง ในการวิเคราะห์สถานการณ์นะคุณเพชรรัตน์ว่า
ครับ
ตอนสมัยกัญชาเนี่ยทำดีวาระหนึ่งอะไรเงี้ยผ่านพอท้ายๆนี่ก็ตีตกเลยร่วงเลย เพราะอะไร
ใช่
เพราะเรื่องของกัญชาเนี่ยมันมีทั้ง การเห็นด้วยในเชิงมิติสังคมแต่มันมีผลประโยชน์เพราะว่ามันต้องนำเข้าเอาผลประโยชน์มาแล้วต่างชาติบางส่วนก็อยากจะได้กัญชาเป็นพื้นที่สูบเสรี ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ที่ พรรคการเมืองเขาแลดูกันเห็นเขามองกันออก ทีนี้ประเด็นเรื่อง คอมเพล็กซ์ก็เหมือนกัน การที่จะขอใบอนุญาตเนี่ยคุณพัชระครับ อันนี้ไม่พูดก็ต้องพูดแหละ การขอใบอนุญาต ตั้งคอมเพล็กซ์เนี่ย ครั้งหนึ่งต้อง 5,000 ล้านนะ แล้วมันที่หมายถึงตัวเลขบนโต๊ะ
ครับ อันนี้ตัวเลขบนโต๊ะที่จะต้องจ่ายให้กับทางการ
ทางรัฐบาล ทางราชการ ทีนี้ มันมีไม่กี่ใบเนี่ยมันมีไม่กี่จังหวัดเนี่ยมันมีเหนือใต้ออกตกมันรวมไม่ 7-8 แห่งอ่ะซึ่ง 7-8 แห่งก็เยอะนะสำหรับประเทศไทยเท่ากับลายล้อมไปหมดเลย ทีนี้ปลาก็ไปถ้าสมมติ8แห่งแห่งละ 5,000 8 5 40โอ้โหปลาเท่าไหร่ 40,000 ล้าน ไอ้เข้าหลวงเนี่ย 40,000 ล้านก็เป็นความโชคดีแหละ แต่ไอ้ที่จะพิจารณาให้ใครเนี่ย ผมว่าในซีกตะวันตกหรือโลกก้าวหน้าเนี่ยเขาก็สนใจอยากจะทำบ่อนเพราะเงินขนาดนี้เขายินดีอยู่แล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่า ใครจะให้ใบอนุญาต ใคร อันนั้นมันก็เลยมีเงินที่ อาจจะแลเห็นกันในหมู่นักการเมืองก็ได้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ขนาดไม่เท่าไหร่ยังปาไป 5,000 ล้านเลย
ครับ
พรรคไหนจะได้ประโยชน์อันนี้มันก็เลยฝังกัน
อืม อืมอืมครับ
อนุญาตฝากเรียนไว้เผื่อเราจะได้พูดกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องรามเกียรติ์พอสมควร จะได้ใบอนุญาตครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ ครั้งแรกเนี่ย30 ปี
ครับ
และต่ออนุญาตทุก5 ปีแต่รวมแล้วไม่เกิน50 ปีโอ้โห
ครับ
เวลาครับ เราจะได้อยู่อีก50 ปีหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
อ่า ทีนี้ย้อนกลับไปคำถามแรกที่บอกว่าถือว่ารัฐบาลเนี่ยเสนอเรื่องนี้เข้าในที่ประชุมครม.เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันรีบไปไหมนะครับ ในอันที่จริงถ้าบอกว่าไม่รีบเนี่ยก็ได้นะเพราะว่ามันแหมมันคุณเศรษฐาเป็นตั้งแต่คุณเศรษฐาเป็นนายกก็ทำท่าจะเข้าแล้วไม่ได้เข้าหมดคุณเศรษฐาไปคนหนึ่ง มานายกคนต่อมาของพรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารก็ไม่ได้ถือว่ารีบนะนี่นายกตั้งคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในทางการเมืองแล้วพี่ศักดามองว่ารีบใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมมองว่ารีบ ผมขออธิ
เหตุใด
บายความ
เหตุใดจึงรีบฮะพี่ศักดามองเอาเหตุผลในทางการเมืองก็แล้วกันนะครับ
ครับเหตุผลในทางการเมืองคือการจะนำเรื่องใดมติใดเนี่ยเข้าประชุมครม.เนี่ย มันก็เป็นหลักการปกติธรรมดาเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำเข้า เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้นำเข้า
ครับ
หลักการการจะนำเรื่องใดเข้าแล้วเนี่ย และครม.เนี่ย ก็จะต้องพิจารณาเลยว่าเรื่องนี้เป็นใครเป็นต้นเรื่องที่จะนำเข้า
ครับ
เรื่องนี้ต้องยอมรับเลยครับว่า เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณเนี่ยได้พูดมาตลอดหลายๆที่แม้กระทั่งเมื่อ 2-3 วันก่อนก็พูดเรื่องนี้ไว้ ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้การจะดูว่ารีบหรือไม่เนี่ย ถ้าหากว่า คุยกันรอบนอกแล้วจบแล้วและนำเข้า smooth มากเลยจบเลย พอประชุมมติออกมา ปั๊บ คณะรัฐมนตรีก็มาแถลงข่าวประเด็นนี้ ด้วยความ ชื่นมื่นเนี่ยผมถือว่าไม่รีบเพราะว่า
อืม
รอบนอกแล้วและเข้ามติแล้วก็เป็นไปตามนี้
คุยกันตกเผือกเห็นพ้องต้องกันเรียกว่าเป็นฉันทามติที่เห็นพ้องต้องกันนะไม่มีเสียงอีอะ
ลำดับ มันมีลำดับการนำเข้าแล้วก็การจบ แต่เรื่องนี้
อืม
ปัญหาการเอาเรื่องอะไรเข้าไม่มีปัญหาเลยถ้าหากว่า มตินั้นจะถูกเดินหน้าต่อไปแล้วก็พรรคร่วม เห็นด้วยแต่นี่พอมตินำเข้าแล้ว ครม.เสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเดซี่ของพรรคเพื่อไทยแต่พรรคร่วมเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ยคือความไม่พร้อมแล้วทำไมเอาเข้า
อืม
ไปทำไมเพราะยังไงก็มีปัญหา
อืมอืมอืม
เพราะว่ารีบไง คำว่ารีบคือรีบเอาเข้าในขณะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ยังไม่ตกผลึกตรงนี้ครับ
ครับครับครับ อันนี้ก็คือกฎหมายฉบับแรกนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือกฎหมายเรื่อง สถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex หรือกาสิโนถูกกฎหมายทีนี้มันมีอีกกฎหมายหนึ่งนั่นก็คือกฎหมายเรื่องเอาเว็บพนันขึ้นมาจากใต้ดินที่เป็นของเถื่อนผิดกฎหมายเอามาให้ถูกกฎหมาย ฟังดูว่าจะมีเม็ดเงินเนี่ย รัฐเนี่ยจะได้เงินเป็นแสนล้านเชียวนะจากเม็ดเงินที่คนไทยเล่นพนันปีละ500,000 ล้าน ฉะนั้นเนี่ยเอามา 20% ค่าตงเข้าประเทศก็ได้ตั้ง100,000 ล้านเอาละเรื่องเม็ดเงินเราไม่พูดถึงเพียงแค่อธิบายประกอบเฉยๆแต่ว่า ถามว่าความรีบของเรื่องนี้อีกเรื่องนึงนี่เป็นเรื่องเป็นรีบไหมแต่ถามว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่กับเรื่องคาสิโนไหม มันแล้วแต่จะมองนะถ้าเม็ดเงินเนี่ยบางทีเนี่ยเม็ดเงินการพนัน ในเว็บผิดกฎหมายเนี่ยเม็ดเงินก็สูงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเอาในเชิงทางการเมือง เรื่องนี้เป็นเรื่องเบากว่าคาสิโนเยอะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องคาสิโนเนี่ยมันเป็นเรื่องหลักการของประเทศว่าจะให้มีคาสิโนไม่มีคาสิโน นะฮะคือมันเป็นเรื่องนะตั้งแต่โบราณกาลแล้วด้วยสำหรับประเทศไทยว่าควรมีหรือไม่ควรมีคาสิโนแต่ไอ้เรื่องเว็บพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องของใหม่ของสมัยใหม่ที่มันอยู่ใต้กฎมันอยู่ผิดกฎหมายก็จะทำให้ถูกกฎหมายฉะนั้นในทางการเมืองเรื่องนี้ก็ไม่แรงแต่ในทางสถานะความเร่งรีบเนี่ยถือว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เร่งรีบไปด้วยไหมหรือว่าเป็นเรื่องปกติทำถูกช่วงถูกเวลาแล้วพี่ศักดาว่า
ผมคิดว่า ในฐานะพรรคเพื่อไทยก็ต้องโยนผมมองว่าเป็นพรรคเพื่อไทยนะเพราะเป็นมติ
ครับ
เป็นแกนนำในฐานะเป็นผู้นำแล้วก็พูดเรื่องนี้ในตอนหาเสียงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าก็เป็นแนวความคิดของพรรคเพื่อไทยเอามาผนวกในเรื่องของ Entertainment Complex เพราะมันจะไปอยู่เรื่องเดียวกัน เพราะถ้าตราบใดเนี่ยถ้าสังคมเกิดการยอมรับว่ามีคาสิโนฉะนั้นเว็บการพนันเนี่ย ถ้าหากว่ายังเป็นพนันปลอมและเอกชนยังทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นคนละทิศคนละทางจึงเอาให้มันถูกซะในวาระเดียวกันกับการทำคอมเพล็กซ์ก็คือทำบ่อนคาสิโน บ่อนคาสิโนเป็นสถานที่ตั้ง ถาวร และกำหนดจุด โดยรัฐบาล แต่เว็บเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ของรัฐบาล เป็นของเอกชนซึ่งมันเหมือนเถื่อน มิติในเรื่องของเว็บพนันที่จะปราบมองได้สองอย่าง เมื่อมันเป็นเว็บพนันเนี่ย สังคมไม่ชอบเรื่องการพนันขันต่อเห็นไหมกฎหมายก็ยังไม่ให้เลย มองว่าเมื่อมันมีเว็บพนัน รัฐบาลควรจะปราบ หรือทำให้ถูกต้องมันมีสองมิติในมุมมอง เอาของที่ไม่ดีแล้วก็ปราบซะอันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้านเดียวเลย หรือ กระทรวงไอทีเนี่ยก็ดูแลซะให้มันถูกต้องอย่ามาเมา เยาวชนประชาชน เห็นไหมครับ แต่รัฐบาลก็มองว่าในเชิงเศรษฐกิจรัฐบาลเอาเชิงเศรษฐกิจมาเป็นตัวตั้งว่า
ครับ
แต่การพนันเนี่ย มันก็ทำให้เกิดรายได้นะ แต่รายได้เนี่ยมันไม่ตกกับคนทำซึ่งรัฐบาลไม่ได้อะไรเลย
อืม
รัฐบาลก็เลยบอกว่าอย่าให้เว็บพนันไปตกอยู่ในมือของ ผู้ก่อเว็บเลยผู้ทำเว็บเลยรัฐบาลมากินซะนะ มันก็เลยถูกมองข้ามไปว่าอ้าวคุณบอกเว็บพนันไม่ดีแต่พอไม่ดีแล้วทำไมรัฐเอาอ่ะ รัฐมุ่งที่จะหาผลประโยชน์เนี่ย มันก็เคลือบแคลงกันอยู่ว่าเอาแล้วอะไรคือความดีอะไรไม่ดี อะไรควรจะเป็นเรื่องปราบปรามหรืออะไร เอามองว่าถ้ารัฐทำแล้วดี ถ้าเป็นเอกชนทำแล้วไม่ดีเหรอ มันก็เลยกลาย
ครับ
รัฐบาลไปชี้ว่า ต่อไปนี้สังคมไทยเนี่ย ถ้ารัฐบาลทำเว็บ พนัน ถือว่าทำได้ นะ
อืมอืม
รัฐบาลเปิดกาสิโนทำได้แต่ถ้าเอกชนถ้าประชาชนทำไม่ได้ผิดกฎหมายทันที ก็มันไป
อืม
ถ้ารัฐทำแล้วทำได้แต่เอกชนทำแล้วไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเรื่องของคนเขาอาจจะชอบเขาอาจจะ อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยง ดวงของเขาอะไรเงี้ย แต่รัฐบาลไม่มองในมิติเชิงสังคมโดยเฉพาะสังคมไทยสังคมพุทธไง นี่ผมอาจจะ เห็นด้วยในหลายเรื่องแต่เรื่องนี้ผมค่อนที่จะไม่เห็นด้วยเพราะว่า มันจะทำให้คนมองเรื่องของการพนันขันต่อเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ และ
ครับ
อาชญากรรมปัญหาทางสังคมเนี่ย มันก็เริ่มต้นจาก ถ้าเป็นหนี้เป็นสินไม่ได้ทำมาหากินก็ลำบากแล้วนะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆเนี่ย ไปติดการพนันและเป็นหนี้การพนันเห็นไหมครับครอบครัวแตกแยก บางที รับจ้างเป็นมือปืนเลยยังก็มีเลยเพราะติดการพนัน
ครับ
ไปเล่นบอลจน
แล้วเรื่อง
เขามาตามตัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาสังคม
ครับ
เป็นสารตั้งต้นน่ะ
ครับแล้วเรื่องเว็บพนันนี่จะเร็วด้วยนะครับเพราะว่าถ้าฟังจากผู้เกี่ยวข้องได้อธิบายก็คือว่ามันจะมี2 step นะฮะเรื่องเว็บพนันเนี่ยนะ step ที่1ก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายรองก่อน อ่า โดยกฎหมายรองนี้จะออกเป็นกฤษฎีกาได้ภายใน1เดือน ท่านผู้ชมฮะ
อืม
ภายใน1เดือนหลังจากที่มติครม.ออกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็หมายความว่ากฤษฎีกาเรื่องเกี่ยวกับของเว็บพนันเนี่ยที่จะทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยจะออกมาภายใน1เดือนและหลังจากนั้นก็จะไปแก้กฎหมายหลักเป็น step ที่2ต่อไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่จะมาเร็ว เพราะว่าเรื่อง Entertainment Complex นี่อีกนานนะฮะกว่าจะกฎหมายกว่าจะเข้าสภาอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอันนี้กฤษฎีกาเนี่ยออกได้เลยรัฐบาลออกกฤษฎีกาได้เลยภายใน1เดือน
ครับ
step แรกกำลังจะมาแล้วนะฮะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเร็วเอาเร็วว่าถ้าพูดถึงว่าเป็นการแก้ปัญหาของประเทศเอาเว็บพนันจากใต้ดินผิดกฎหมายให้มาถูกกฎหมายอันนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพได้ใช่ไหมครับพี่ศักดาฮะ แต่ว่า ในแง่ของความเร็วแบบนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพแต่ว่าในแง่ของว่าใครที่เป็นห่วงเรื่องว่าเอาเว็บพนันขึ้นมาถูกกฎหมายแล้วเอ๊ะมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีไหมอันนั้นก็เป็นมุมที่อาจจะเห็นว่าโอ้จะมาเร็วมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับในมุมของสังคม คุณพัชระครับ เรามีประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยว่าเรื่องของพรบการพนันเนี่ยตั้งหลายอย่าง การตีไก่การชนวัวการกัดประกัดอะไรเงี้ยสาวน้อยปะแป้งเหมือนหนูวิ่งเข้าคอกอะไรที่เป็นอะไรเงี้ยมันเป็นการละเล่นพื้นฐานพื้นบ้าน
ครับ
ซึ่งเขาต้องการสนุกสนาน เขาไม่ต้องการให้เห็นว่าเป็นลักษณะ ของการพนันขันต่อจนคนติดนิสัยไม่ทำงานทำการแล้วหารายได้จากการพนัน ผมมองว่าพัฒนาการมันไปอย่างนี้นะ แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนทุกอย่างต่อไปนี้เรื่องเว็บพนัน ที่มาเนี่ย แล้วก็มาถูกต้องเนี่ยอย่างเว็บพนันบอลเนี่ยก็ มันก็เป็นเว็บพนันนะ ก็แสดงว่ารัฐบาลจะเปิดรับแทงด้วยใช่ไหมหรือต้องดูรายละเอียด
อันนี้ใช่ต้องดูรายละเอียดอันเนื่องมาจากว่าผมก็เองก็กำลัง ศึกษาอยู่ว่ามันจะเหมือนเรื่องหวยบนดินหรือเปล่านะครับก็คือกรณีหวย2ตัวที่สมัยรัฐบาลก่อนที่คุณทักษิณเป็นนายกนะครับที่บอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของหวยใต้ดิน เจ้ามือหวยใต้ดินหวยเถื่อนโดยรัฐบาลกลายเป็นอันนั้นรัฐบาลออกเอง ก็คือให้พัชระไปเดินหาซื้อเลขแล้วก็ให้แม่ค้าเนี่ยเขียนเลขได้เลยว่าจะงวดนี้ขอซื้อ54หน่อย แทงแข่งกับเจ้ามือหวยใต้ดินอันนั้นคือรัฐทำแข่งเลยส่วนกรณีเว็บพนันนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นในรูปแบบที่รัฐจะทำแข่ง หรือว่าจะเก็บค่าตง คือใครอยากทำเว็บพนันก็เอกชนท่านแหละทำแล้วก็มาจ่ายค่าตง
แต่ให้ แล้วทำไมเขาไม่คิดจะปราบปรามอะครับ ว่าเฮ้ย ที่มีให้เล่นนั้นที่นั่นเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วของอย่างนี้ผิดเด็ดขาดรัฐก็ไม่อยากทำเพราะไม่อยากเป็นต้นแบบนิสัยที่ไม่ดี ทำไมไม่มองมุมนี้ มองว่าเอ๊ะจะหารายได้ หรือประเทศเนี่ยชั่วโมงนี้ไม่มีรายได้เข้าประเทศแล้วเลยต้องอะไรก็ได้ขอให้เป็นเงินแล้วเอา แล้วสิ่งที่ผมกลัวนะคุณพัชระก็คือ พอเว็บพนันถูกแล้วต่อไปจะเป็นพนันออนไลน์แล้ว มันจะเป็นพัฒนาการ เล่นกันทางออนไลน์ได้ก็เหมือนเราเคยมีหวยรัฐบาลจำได้ไหม พอต่อมาสักพักหนึ่งกลายเป็นหวยออนไลน์แล้ว
อ่า
แล้ว
ครับ
พอเว็บพนันแล้วเป็นเอาเว็บพนันตอนนี้อยู่ใต้ดินแล้วทำให้ถูกต้อง แล้วมันจะเป็นพนันออนไลน์ได้อีกไหม ทุกรูปแบบเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องเจอกันเลย ไอ้แทงเลยเพราะรัฐบาลเป็นเจ้าแล้วนี่ใครเป็นเจ้ามือเรื่องการพนันน่ะ มีแต่รวยกับรวย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ความมั่นคงเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความมั่นคงหรืองานบริการน่ะรัฐยึดไว้เนี่ยถูกต้อง แต่ถ้าหากว่ารัฐจะยึดกรณีของการพนันเอาไว้เนี่ยแล้วคนอื่นทำไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันก็กลายเป็นเหมือนรัฐเอาเปรียบอ่ะไม่ได้ยึดความถูกต้องของความเป็นรัฐ สมัยก่อนมีสุรา
อืม
มันก็พัฒนามาเป็นสุราเสรีอ้าวอันนี้แข่งกันไม่ว่า ตอนเนี้ยใครทำบุหรี่แข่งกับรัฐได้ไหมไม่ได้ ยาสูบเนี้ย มันต้องรัฐทำเท่านั้นอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่มันก็เลยกลายเป็นถ้าพอคนจะทำหวยไม่ได้รัฐทำคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่ให้หวยเอก
อืม
ถ้ามันถูกต้องเนี่ยไม่ว่ารัฐหรือเอกชนก็ทำได้เราควรจะมาให้นิยามทำความเข้าใจให้รู้ซึ้งกันในทางสังคมอย่างนี้ก่อนดีไหม
อืมอืม
โดยที่มอง ว่าดีหรือไม่ดีถูกต้องหรือไม่ถูกต้องรัฐบาลมุ่งเพียงแค่ว่าเอกชนทำไม่ได้รัฐบาลทำได้อย่างเงี้ย มันถูกมองข้ามไปอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นแร่แปรธาตุ พัฒนาการไปถึงขนาดไหนไง
Politicize บ้าการเมือง